สวัสดีครับ ผมพอล ณัฐศิษฏ์นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งนะครับในรายการ InsightDaily นะ วันนี้จะมาคุยกันถึงหัวข้อที่บอกว่าบริษัทแบบไหนนะครับ ที่คนเก่งคนมีความสามารถอยากจะอยู่ด้วย นะแล้วก็วันนี้นะครับผมเอาข่าวมาจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าสาลิกานะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้อาจจะพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะครับของบริษัทนะครับที่จะสามารถจ้างแรงงานได้ในราคาถูก หรือว่าสามารถจ้างคนเก่งๆได้นะครับในราคาที่ จากสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะจ้างได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะจ้างผู้บริหารเก่งๆมาทำงานด้วยได้นะเพราะว่าเป็น SME ทั่วไปนะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราจะได้คนเก่งมาทำงานด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้บริหารนะครับที่มีเงินเดือนแสนบาท นะครับแต่ในช่วงปกติเนี่ยจะดึงดูดให้เข้ามาทำในธุรกิจ SME เนี่ยน่าจะยากนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมีการจ้างออกแบบนี้นะครับ มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้นะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เหล่าคนที่เป็นพนักงานประจำนะก็ต้องถีบตัวเองนะครับอย่างที่เป็นผู้บริหารก็ต้องถีบตัวเองด้วยเช่นกัน อย่างผมเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวจะต้องไปทำงานร่วมกับ เขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ต้องช่วยเหลือนะครับผู้ที่ต้องออกจากงานนะครับก็ต้องบอกว่าต่อให้ตอนนี้นะครับจะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับของผู้ที่จ้างงานได้แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนเก่งๆเนี่ยอยากจะมาทำงานกับคุณด้วยถ้าบริษัทของคุณเนี่ยไม่มีสิ่งต่อไปนี้เป็นตัวดึงดูดนะครับแล้วก็จากข่าวนี้นะครับก็บอกว่ามีการสัมภาษณ์นะบริษัท4องค์กรชั้นนำนะครับในประเทศไทย บอกว่า วัฒนธรรมแบบไหนนะครับที่พวกเขาเนี่ยต้องการจะดึงดูดคนเข้ามาต้องบอกอย่างนี้ฮะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราดึงดูดนะครับคนมาทำงานในบริษัทของเราด้วยเงิน เขาก็จะลาออกไปด้วยเงินเช่นเดียวกัน ผมก็จะพูดคำเดียวกันเหมือนกันนะครับว่าถ้าวันนี้คุณดึงดูดลูกค้ามาด้วยการตั้งราคาถูกๆ ลูกค้าก็จะออกไปแบบตอนที่เขาไปเจอทางเลือกใหม่ที่มันถูกๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริษัทใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมีเขาเรียกค่านิยมกลางนะครับ หรือว่ามีวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็มี character อะไรบางอย่างภายในบริษัท เพื่อดึงดูดคนเก่งๆ เดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้กันนะครับว่า 4 บริษัทนี้เนี่ยเขาจะดึงดูดนะครับ โดยใช้อะไรบ้างอะไรคือค่านิยมหลักของเขาแล้วเราเนี่ยในฐานะที่เป็นธุรกิจ SME นะครับ ก็เอามาปรับใช้นะครับ ตัดสินใจเอามาทำงานได้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ ก็บริษัทแรกนะครับเป็นบริษัทไทยเบฟนะครับ ก็เขาบอกว่าเปิดโอกาสให้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ รู้จักงานรู้จักรับผิดชอบนะอันนี้ก็รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ คุณดร.เอกพลนะครับณสงขลา ก็เป็นผู้บริหารสูงสุดกลุ่มทรัพยากรบุคคลนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไทยเบฟเนี่ยนะครับมี concept ว่าเป็น limitless นะครับ opportunity ก็ต้องการคนนะครับที่สามารถทำงานร่วมกันได้แบบนี้นะครับ 3 อย่างนะนี่คือวัฒนธรรมองค์กรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวผมแชร์ให้ว่าในฐานะ SME พวกเราจะทำยังไง 1 คือ collaboration นะครับก็คือการประสานพลัง นำจุดแข็งของตัวเองไปผสมผสานกับคนอื่น เพื่อให้ทำงานออกมาอย่างประสิทธิภาพ คือเอาจริงๆนะ อันนี้ไม่ควรเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานเป็นมาตรฐานละกันนะ collaboration ไม่ควรจะเอาเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรอีกต่อไปแล้ว เพราะถือว่าเป็น fundamental นะครับ ข้อที่ 2 คือ creating value นะครับ สร้างสรรค์คุณค่า ไม่ใช่แค่ด้านธุรกิจเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมให้พนักงานสร้างสรรค์คุณค่าด้านศิลปะวัฒนธรรมการพัฒนาชุมชน อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าไทยเบฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพัฒนาชุมชน แล้วก็ตอบแทนสังคมเนี่ยเยอะมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายธุรกิจที่เป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แต่การสร้างสรรค์คุณค่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะครับ แต่การสร้างสรรค์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะก็เป็นหนึ่งในเรื่องของ fundamental ละกัน ถ้าตัว บริษัทเนี่ยไม่สร้างคุณค่านะครับ ก็บริษัทอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าพนักงานไม่สร้างคุณค่าก็อยู่ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การที่3เนี่ยคือ caring for stakeholder นะครับ การเอาใจใส่ต่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีอย่างพันธมิตร คู่ค้านะครับซัพพลายเออร์อันนี้ดีนะฮะอันนี้ดีผมมองว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะมองถึงว่าเป็น profit for shareholder เท่านั้นนะแต่ว่าอันนี้คือพูดถึงเรื่องของ stakeholder ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากว่าธุรกิจของไทยเบฟเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มีผู้เกี่ยวข้องเยอะทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของ การที่เรานะครับจะสัมภาษณ์พนักงานใหม่นะสิ่งแรกที่เราควรจะต้องดูเลยนะครับว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยนะครับ เขาสามารถสร้างสรรค์คุณค่าใหม่ที่ไม่มีในตลาดหรือเปล่าหรือว่าที่ไม่มีในทีมของเราอยู่แล้วหรือเปล่านะครับการที่2เนี่ยเขามีลักษณะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้หรือไม่อย่างที่3เนี่ยก็คือการทำงานเนี่ย caring for stakeholder เนี่ยถ้าเอาไป apply กับพนักงานประจำเนี่ยก็คือว่าเวลาเขาทำเวลาเขาตัดสินใจเนี่ยเขาสนใจ เพื่อนร่วมทีมที่อยู่แผนกอื่นหรือเปล่าหรือว่าถ้าเขาไม่สนใจอะไรเลยคือฉันอยากจะได้ของฉันก็ไม่ควรจะเอาแบบนั้นเข้ามาทำงานนะครับวัฒนธรรมองค์กรนะครับอันนี้ผมอยากให้ทุกท่าน เทคโนตเอาไว้ก็ดีนะวัฒนธรรมองค์กรเปรียบเสมือนกับเม็ดเลือดขาว จะเป็นตัวที่คอยคัดกรองนะครับเชื้อร้ายออกจากบริษัทเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีวัฒนธรรมที่ชัดเจนนะครับว่าคนไหนที่ใช่ ปล่อยเข้ามาคนไหนที่ไม่ใช่ต้อง คัดเลือกเขาออกไปแล้ว4เดือนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่พอนะครับคุณจำเป็นจะต้องมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมากพอจนที่พนักงาน1คนเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ7วัน14วันหรือภายใน1เดือนเขาจะต้องรู้สึกเลยว่าที่นี่ใช่สำหรับเขาหรือไม่ ข้อที่2นะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ ชอบคนดีนะใฝ่เรียนรู้ can do attitude can do attitude คือทัศนคติที่มีการบอกกับตัวเองเสมอว่าวันนี้ถ้ามีปัญหาไม่เป็นไรเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้แต่เราจะมีทัศนคติที่ว่าใช่ฉันทำได้นะครับก็ คุณนฤมลอัศวทองกุลนะผู้ร่วมบริหารฝ่ายบริหารบุคคลทรัพยากรบุคคลนะธนาคารกสิกรไทย นะครับเขาก็บอกว่าแนวคิดโดยหลักนะครับของธนาคารกสิกรไทยในการจ้างงานคนเนี่ยคือ possibility to learn and grow อันนี้น่ารักมากนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งใน outward mindset นะครับก็คือการที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้อง เรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาต้องบอกว่าธนาคารกสิกรนะครับโดยเฉพาะ คุณกระทิงนะที่อยู่ KBTG ใช่ไหมครับก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางคุณปั้นเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำ re-engineering ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 20-30 ปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของ K-Bank เนี่ยเข้มแข็งมากๆนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการที่จะ disrupt นะครับสิ่ง ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่วัฒนธรรมของ K Culture นะเขาเรียกว่า K Culture แล้วกันนะครับก็มีเรื่องของ Customer at Heart นะครับก็คือทำงานโดยนึกถึงลูกค้าเป็นหลักอันนี้อย่างที่ผมบอกคือ Customer at Heart เนี่ยคือมันเป็น fundamental ไปแล้วนะคือคิดถึงลูกค้าก่อนเนี่ยนะหรือ collaboration ของเมื่อกี้ของ Thai Bev มันคือ fundamental นะครับมันควรเป็นค่า default ไม่ควรจะมาอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรไปที่เรียบร้อยแล้วข้อที่2 collaboration ก็เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับข้อ3นะครับ agility นะครับการทำงานอย่างรวดเร็วอันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นค่า default ก็ได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย agility เนี่ยมันซ่อนความในเอาไว้อยู่นะครับก็คือ ความคล่องตัว นะการที่เรามีวัฒนธรรมของความคล่องตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าถ้าวันนี้ลูกค้าเขาไม่เอาแบบนี้เขาจะเอาแบบอื่นคุณปรับตัวได้ไหมถ้าวันนี้เทคโนโลยีแบบนี้ไม่ work คุณปรับตัวได้ไหมถ้าวันนี้ KBTG launch แอปตัวใหม่เอา launch เทคโนโลยีตัวใหม่ แล้วมันไม่ work แล้วถ้ามันเจ๊งไปคุณปรับตัวได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็น new normal นะครับเป็น new culture ที่จะเหมาะสำหรับในโลกของยุคที่เป็น VUCA นะครับ VUCA คืออะไร VUCA ก็คือ vulnerability นะครับ ขอโทษฮะ VUCA ตัว V ตัวแรกนะครับมาจาก volatility ก็คือมีการที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับ อันที่2เนี่ยตัว U นะครับ อะไรวะเอาลืมตัวที เอาเป็นว่า VUCA เนี่ยมันบ่งบอกถึงสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรแบบเรื่องของการทำงานอย่างรวดเร็วนะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็จะเหมาะมาก นะครับ โอเคเมื่อกี้ VUCA ใช่ไหมอะไรนะ vulnerability นะครับ uncertainty คือความไม่แน่นอนนะครับ C คือ complexity ก็คือ ความซับซ้อนนะครับ A ตัวสุดท้ายเอาลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ วัฒนธรรมอย่างที่4นะ innovativeness นะครับเรื่องนวัตกรรมที่ต้องตอบโจทย์ของลูกค้า จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น character ของธนาคารกสิกรเลยนะครับ innovative เนี่ยนะครับมี ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่านวัตกรรมเนี่ยก็ต้องเป็น default สำหรับธุรกิจทุกวันนี้แล้วนะแต่การที่เราพูดคำว่า innovativeness เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คือถ้าพูดแบบสั้นๆนะบางทีอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมได้อย่างไรแต่ถ้าเกิดพูดใหม่นะครับพูดใหม่สามารถพูดใหม่ได้ว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับเจอปัญหาแล้ววันนี้ทางแก้เดิมๆมันไม่สามารถแก้ไขได้ เราจะต้องหาทางแก้ใหม่มันจะไม่ใช่เรื่องของการสร้างสรรค์นวัตกรรมละมันจะเป็นเรื่องการหาหนทางใหม่ๆในการตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นการเลือกคำก็มีความสำคัญนะครับ สำหรับ True นะครับบริษัทที่3นะเขาบอกว่าให้เรานะครับเรียนรู้จากประสบการณ์จริง mindset ดีมี passion นะครับวัฒนธรรมมีอยู่4ข้อนะครับ ก็โดยคุณสรินทรานะครับวงศุภลักษณ์หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านทรัพยากรบุคคล True Corporation นะครับก็เปิดเผยว่ามันมีอยู่4ข้อด้วยกันนะ1 caring เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างที่ผมบอกนี่คือมัน fundamental ไม่ควรจะเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะมันควรจะเป็นแบบ มันควรจะเป็นขั้นพื้นฐานไปแล้วนะครับ credible นะครับมีความน่าเชื่อถือจริงๆถ้าไม่น่าเชื่อถือก็เข้ามาทำงานด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว creative สร้างสรรค์ตลอดเวลานะครับอันนี้เอ้ยดีอันนี้ผมว่า creative อันนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับคำว่า innovative นะครับเรื่องของการคิดหา solution ใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า นะครับ courageous นะครับกล้าพูดกล้าแสดงออกอันนี้ก็น่ารักน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเป็นวัฒนธรรมควรจะเชื้อเชิญ นะเพราะว่าคนไทยเนี่ยคือมีปัญหาไม่กล้าพูดจากันตรงๆนะครับแล้วก็หนึ่งในตัววัฒนธรรมที่ควรจะสนับสนุนด้วยเนี่ยก็คือว่าการที่เชื้อเชิญให้คนพูดจากันตรงๆเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่า มี mindset ด้วยนะในการที่บอกว่าเราก็ต้องรับฟังคนอื่นนะครับมีเรื่องของ constructive feedback นะครับในการให้คำวิจารณ์นะครับแบบเชิงสร้างสรรค์นะอันนี้ดีมากๆนะครับของ True อันสุดท้ายนะครับบริษัทSCG นะครับเรียนรู้ด้วยหลัก 70 20 10 ไม่ยึดติดยอมรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้น่ารักมากนะครับคุณเทวินนะครับสมงามผู้อำนวยการสำนักงานบุคคลกลางนะครับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยมหาชนจำกัด นะครับเขาบอกว่าเน้นว่าลงมือทำ70เฮ้ยอันนี้แม่งเจ๋งเว้ย ผมว่า SCG เนี่ยเจ๋งสุดนะลงมือทำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้นะครับทีนี้เขามีการใช้ทักษะการ coaching นะครับแล้วก็เรียนรู้ในรูปแบบห้องเรียนเนี่ยเอาแค่10แสดงว่าบริษัทนี้เนี่ยคือเน้นลงมือทำนะครับจริงๆมันต้องลงมือทำอยู่แล้วนะคือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติส่วนการ coaching เนี่ยจริงๆถ้าพูดให้มันเท่ก็ดูเท่ การ coaching มันไม่มีอะไรมันมีเขาเรียกสิ่งที่เราเรียกว่า on the job training สอนกันมา30ปีครับตั้งแต่ผมเรียนมหาวิทยาลัยก็มีแล้ว on the job training นะครับ แล้วก็เรียนในเรื่องของทฤษฎีประมาณ 10% เพราะนั้นทฤษฎีเนี่ยคุณเรียนไปต่อให้คุณเรียน 100% นะครับคุณจำไม่ได้หมดหรอกเพราะนั้นคุณเรียนไป100ไปลองฝึกก่อนนะเรียนทีละ10แล้วก็ไปลองฝึกเรียนทีละ10แล้วก็ไปลองฝึกแบบนี้จะได้ผลลัพธ์มากกว่านะครับ ก็อุดมการณ์ในการทำงานของ SCG มีอยู่4ข้ออันที่1คือความเป็นธรรม นะครับอันนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าถือศีล5ถ้าเป็นคนไทยถ้ามันมีจริยธรรมต้องถือว่าเป็นขั้นพื้นฐาน นะครับอันที่2มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศให้อันนี้เจ๋งอันนี้ใช้ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไม่ยอมแพ้นะครับต้องดีกว่าเก่านะเพลงของพี่ตั้มสมประสงค์มา30กว่าปีที่แล้ว นะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของคนเว้ยนี้น่ารักนะครับน่ารักเชื่อในคุณค่าของเพื่อนร่วมงานเชื่อในคุณค่าของเขาเรียก ซัพพลายเออร์ที่เราทำงานด้วยอันนี้ดีนะแต่ก็ต้องเป็นค่ามาตรฐานไปแล้วนะครับเชื่อมั่นในการรับผิดชอบต่อสังคมผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยเป็นเทรนด์นะครับของการที่เราเนี่ยเขาเรียก profit without purpose นะครับมันไม่ได้ช่วย ให้ planet ช่วยให้โลกใบนี้มันดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำธุรกิจแล้วมีกำไรมี profit ก็จะต้องมี purpose ในการที่จะตอบโจทย์ว่าบริษัทคุณเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับตอบแทนอะไรให้กับโลกใบนี้นะมี3อย่างนะครับอยากให้พวกเราเทคโนตเอาไว้อันนี้ผมเสริมให้ไม่มีในเนื้อข่าวนะครับก็คือ Profit นะครับมันต้อง come with purpose นะครับแล้วก็จะทำให้ planet อยู่บนโลกใบนี้ได้ดีครับก็วันนี้นะครับเป็นไลฟ์ที่ ก็มีแชร์ความเห็นส่วนตัวลงไปนะครับกับตัวเนื้อข่าวด้วยนะครับก็ถ้าพวกเราเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนนะครับก็ติชมกันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับ InsightDaily ในเป็นประจำทุกๆวันนะครับ 10:30 น.นะครับในตอนเช้าทำให้พวกเราตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกๆวันผมพอล ณัฐศิษฏ์นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยคือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีก2วันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้นผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ก็แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูก1,000,000%เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น